วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่างานนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมีอาชีพ อยากทำธุรกิจต้องมางานนี้ค่ะ เพราะว่างานนี้นะคะมีแฟรนไชส์ให้เราเลือกลงทุนกว่า 60 แบรนด์ด้วยกันนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะโบก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่น่าสนใจแล้วก็น่าลงทุนค่ะ แต่จะเป็นธุรกิจอะไรนั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
พี่น้องนะคะ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ธุรกิจแฟรนไชส์ดับเบิ้ลนัวค่ะ เป็นแฟรนไชส์ส้มตำเงินล้านค่ะ
เรามีเมนูน้องใหม่คือเมนูอะไรคะ
ใช่ค่ะ เป็นส้มตำทอดค่ะ เป็นส้มตำ stick ค่ะ เป็นส้มตำเอามาทอด แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสปลาร้า น้ำซอสตำไทย แล้วก็เป็นน้ำซอสทั่วๆไป ก็คืออย่างที่น้องเป็นน้ำซอสชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น feel เหมือนเราทานเฟรนช์ฟรายแต่ว่าเราเอามะละกอมาทอดแทน เป็นผลผักผลไม้อะค่ะ เพราะว่า feel เราเป็นร้านส้มตำอยู่แล้วนะ ก็เลย adapt เป็นเมนูใหม่ขึ้นมา ใช้ทุกอย่างที่อยู่ในร้านเราค่ะ เกิดขึ้นมาจากการที่เราอะ มีลูกค้ามาทานเนี่ยน้องๆเด็กๆเล็กๆเนี่ยก็จะไม่ได้เป็น feel ทานส้มตำออกมาเป็นจานๆทานเผ็ดทานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะน้องก็อยากจะทานอะไรที่มันเป็นเมนูทานง่ายๆแล้วบางท่านน้องก็ไม่ทานผักไม่อะไรพี่ก็เลยคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาแล้วก็เด็กๆผลตอบรับดีมากเลยค่ะมันก็จะมีเป็นส้มตำ rainbow อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องๆก็ได้ทานผักเพิ่มแล้วก็ได้ชิมน้ำซอสคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ทานเป็นน้ำซอสปลาร้าน้ำซอสตำไทยอย่างเงี้ยค่ะเมนูนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะขายดีที่หน้าร้านค่ะ
สำหรับคนที่เขาซื้อแฟรนไชส์กับ ดับเบิ้ลนัวของเราไปเนี่ยเราจะได้เมนูนี้ไปด้วยเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะได้เมนูนี้แถมไปด้วยค่ะแล้วก็เป็น present เหมือนเป็นเมนูออเดิร์ฟอย่างเงี้ยค่ะให้ลูกค้าได้ทานอยู่ในระหว่างรอที่ลูกค้าสั่งอาหารไปเนาะเพราะว่าร้านส้มตำเนี่ยมันจะสั่งอาหารหลากหลายส้มตำแล้วก็มีสั่งเมนูทอดเมนูต้มเมนูย่างเมนูลาบอย่างเงี้ยมันจะใช้เวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการปรุงเนาะก็จะมีเมนูนี้ออกมาเป็นออเดิร์ฟให้น้องๆหรือว่าให้ลูกค้าได้ทานเล่น ค่ะถ้าเป็นดับเบิ้ลนัวไซส์เล็กนะคะตอนนี้เริ่มทุนเริ่มต้นเป็นร้านส้มตำนะคะเริ่มต้นที่ 59,000 บาท
59,000 บาท
ใช่ก็คือสามารถเปิดหน้าร้านได้เลยเป็น kiosk หน้าร้านโต๊ะเล็กๆได้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าขยับเป็นโต๊ะใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็รายละเอียดมี S M L แล้วก็เมนูที่เป็นส้มตำ stick เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเปิดหน้าร้านเป็นร้านส้มตำไปขายเป็น kiosk เล็กๆหน้าโรงเรียนหรือตามสถานที่ที่เป็นตลาดงาน night market หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเหมือนเดินทานเล่นได้ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกค่ะคือของพี่ร้านส้มตำเป็นน้ำปรุงนะคะน้ำปรุงคือปรุงมาให้แล้วสำเร็จก็คือสามารถที่จะเป็นใครตำก็อร่อยเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็ไปสอนที่หน้าร้านให้กับในเมนูอื่นๆซึ่งเมนูของพี่เป็นน้ำปรุงเนี่ยมีทั้งน้ำปรุงส้มตำน้ำปรุงต้มแล้วก็มีเป็นผงทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเป็นเครื่องเมี่ยงน้ำจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ยคือสอนหมดเลยทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
อืม สอนหมด ก็คือคนที่เขาซื้อแฟรนไชส์กับเราไปเขาแค่ตำอย่างเดียว
แค่ตำแค่นั้นเลยแค่ตำแค่นั้นเลยสั่งต้มก็คือตัดซองแล้วก็เทใส่แล้วก็คือใส่แค่วัตถุดิบที่เป็นเครื่องสดของลูกค้าก็จะออกมาเป็นถ้วยแล้วมันก็รสชาติมันจะคงที่เหมือนกันทุกครกเหมือนกันทุกถ้วยเลยแล้วก็เหมือนกันทุกครั้งที่มาทานซ้ำค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
สมมุติว่าโบลงทุนกับดับเบิ้ลนัวเนี่ยโบจะได้กำไร
ค่ะ
ยังไงอะคะพี่
คือจริงๆแล้วส่วนต่างของแบรนด์ของพี่น้องที่เป็นแบรนด์ส้มตำอะค่ะและลูกค้าเข้าถึงง่ายส่วนต่างมันก็เลยทำให้การลูกค้าที่วนกลับมาทานซ้ำอะค่ะมันค่อนข้างที่จะถี่กำไรมันก็เลยค่อนข้างที่จะเข้ามาดีกำไรตอนนี้ประมาณ 15-20% ซึ่งเป็นกำไรที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับร้านอาหารอะนะคะเพราะว่ามันตกต่อเดือนนะ
อืม อืม
มันตกต่อเดือนนะ เนี่ยพอเราคิดออกมาแล้วว่าต่อปีซึ่งมันจะเยอะผลตอบแทนมันค่อนข้างที่จะดีแล้วลงทุนต่ำลงทุนต่ำหมายถึงว่าเราไม่ต้องสต็อกของอะไรเยอะแยะมันไปสามารถหาซื้อของได้ตามตลาดทั่วไปเลยแล้วก็คือเอามาปรับแล้วก็เอามาใช้ได้หมดค่ะ
อืม ก็เหมือนกับว่าถ้าโบลงทุนแฟรนไชส์กับพี่น้องไปเนี่ย โบสามารถซื้อวัตถุดิบข้างนอกได้
ได้
รับแค่น้ำปรุง
น้ำปรุงของพี่น้องใช่เพราะว่าอะไรเพราะน้องพี่น้องมีความรู้สึกว่าต้นทุนของลูกค้านะคะในสถานที่ของลูกค้าแต่ละสถานที่เนี่ยอย่างสมมุติลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดพี่น้องส่งไปเนี่ยมันจะเสียค่าขนส่งมันจะเสียวัตถุดิบมันก็จะไม่สดใหม่แล้วบางทีลูกค้าอาจจะซื้อวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบเครื่องสดเนี่ยค่ะได้ถูกกว่าด้วยซ้ำ
อ๋อ อืม อืม
ที่เราส่งไปอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็สามารถที่จะบริหารจัดการทั้งหมดได้ด้วยตัวเองตรงนั้นรับแค่น้ำปรุงพี่น้องส่งไปอย่างเดียวก็รสชาติเหมือนกับที่ร้านพี่น้องเลยเราต้องไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆควบคุมคอร์สได้ทั้งหมดเลยระยะเวลาในการคืนทุนลูกค้าที่พี่น้องเปิดไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วกว่าระยะเวลาที่พี่น้องวางแผนไว้ให้ลูกค้าด้วยซ้ำคือพี่น้องวางแผนไว้ให้ลูกค้าเนี่ยในไซส์ที่มันเป็นไซส์ขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการคืนทุนไม่เท่ากันคือสมมุติว่าระยะเวลาในการคืนทุนพี่น้องวางไว้ให้ลูกค้าเนี่ยประมาณปีหนึ่งสมมุตินะคะเพราะว่า
อืม
ลูกค้าจะต้องมีลงรายละเอียดช่วงแรกลงทุนเยอะหน่อยอะไรเงี้ยเป็นหน้าร้านนะคะประมาณ20 โต๊ะเนี่ย3เดือน2เดือนลูกค้าคืนทุนแล้วค่ะคือเร็วมากเพราะว่าลูกค้าทำตามที่เราบอกทุกอย่างเลยก็รวมทั้งหมดมี5สาขาใช่ค่ะพี่น้องเพิ่งเปิดตัวได้ประมาณ
อืม ห้าสาขา อ๋อ
5-6 เดือนเองอะ
ห้าหกเดือนอืม
แฟรนไชส์อะค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ากำลังอยู่ในขั้นเริ่มต้น
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะจากที่เรามาร่วมงานมหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ในครั้งนี้ค่ะ
คือผลตอบรับลูกค้าก็ให้ผลตอบรับดีพอสมควรอะนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีตามลูกค้าคือมาแล้วเนี่ยแฟรนไชส์ของพี่น้องมันไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ภายในทันทีถูกไหมคะเพราะว่ามันมียอดมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรบางไซส์เป็นหลักแสนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะมีลูกค้าเนี่ยค่ะมาสอบถามรายละเอียดแล้วพี่น้องอาจจะต้องกลับไปตามรายละเอียดลูกค้าว่าทำเลเป็นยังไงรายละเอียดที่ลูกค้าจะลงร้านเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะโปรโมชั่นของร้านพี่น้องนะคะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นลดไป
อืม
4-5 หมื่นบาทเลยเฉพาะในงานมหกรรมชี้ช่องรวยที่นี่เลยนะคะเซ็นทรัลพระราม 2ค่ะแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยยังไงเชิญชวนให้ลูกค้าที่สนใจนะคะรีบเข้ามาติดต่อกันได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ